ห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนแห่งความพอเพียง
สวัสดีค่ะคณะกรรมการที่มาประเมินห้องเรียนคุณภาพดิฉันนางรานีตันสินครูประจำชั้นป สองทับสอง ขอเรียนเชิญคณะกรรมการเข้าชมห้องเรียนของเราได้นะคะ
ห้องเรียนแห่งความพอเพียง ประกอบด้วย ป้ายชื่อห้องเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น ป้ายสมาชิกในห้องเรียน สถิติการมาเรียนประจำวัน สัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พระบรมราโชวาท หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดบรรยากาศในห้องเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อย เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ คุณครูจัดการเรียนการสอนด้วยแผนการจัดการเรียนรู้ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ที่ยั่งยืน เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขในการเรียน
เป็นไงคะนักเรียนวันนั้นเราไปถอดบทเรียนกันเรื่องอะไรเอ่ย เถ้าแก่น้อยแล้วเราก็ไปขายอะไรกันคะ สนุกไหมลูก อ่านั่นแหละเราเรียกว่าการแลกเปลี่ยนสินค้านะคะการแลกเปลี่ยนสินค้ามีตั้งหลายอย่างหลายวิธีนะคะแต่ครูจะสรุปให้ได้ว่ามีอยู่กี่วิธีนักเรียนดูนะคะอันนี้เด็กคนนี้นะคะเขากำลังทำอะไรเอ่ย อ่ามีมะม่วงกับคะน้าเอามาแลกเปลี่ยนถ้าเรามีอะไรเราก็มาแลกเปลี่ยนกันเรียกว่าการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการอันนี้ล่ะคะ อ่าก็แลกเปลี่ยนเหมือนกันนะคะแลกเปลี่ยนโดย อะไรเนี่ย ไม่ใช้เงินแต่ตัวนี้เป็นการแลกเปลี่ยนแบบไหนแลกเปลี่ยนสินค้าแบบไหนคะ อ่าใช้เงินเพราะว่าเราต้องไปซื้อของที่ ที่ตลาดที่จำเป็นอันนี้ล่ะคะ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนโดยใช้เงินสรุปแล้วการแลกเปลี่ยนสินค้ามีอยู่กี่ประเภท สองประเภทก็คือการใช้ เงินกับไม่ใช้เงินแต่ถ้าเราอยากเป็นเศรษฐีไหนใครอยากเป็นเศรษฐี โอเคมีแต่คนอยากเป็นเศรษฐีอยากเป็นเถ้าแก่น้อยนะคะเราก็ต้องมีการเก็บออมเงินใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูวิดีโอนะคะเราจะได้เป็นเศรษฐีเป็นเถ้าแก่น้อยไปด้วยกันนะคะว่าทำอะไรมั่งการแลกเปลี่ยนสินค้าเป็นยังไงนะคะ เป็นยังไงคะเราดูวิดีโอเสร็จแล้วเข้าใจไหมลูก โอ้ดีมากงั้นคุณครูก็อยากรู้ว่านักเรียนได้รับความรู้มากน้อยแค่ไหนลองมาทำใบงานกันนะคะอ่ะ
ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ การคิด การแก้ปัญหา ด้วยกระบวนการถอดหลักคิด สอง สาม สี่ มีผลงาน ชิ้นงานที่บ่งชี้ถึงความพอเพียง ดำเนินชีวิตประจำวันตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวัน การออมทรัพย์ จดบันทึกการทำความดีของนักเรียน ร่วมกิจกรรมต่างๆกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข